สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะวันนี้เนยพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่โครงการ Privacy Home อ่างศิลาค่ะซึ่งก็อยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะคะโครงการนี้เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะอยู่ติดกับถนนเส้นสายหลักสุขุมวิทนะคะแล้วก็ยังรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะอาทิเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแมคโครบิ๊กซีชลบุรีค่ะรวมไปถึงนะคะก็ยังอยู่ใกล้กับสถานศึกษาค่ะอย่างวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีแล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะจากโรงพยาบาลชลบุรีอีกด้วยด้านในโครงการค่ะเรามีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงและมีส่วนกลางค่ะให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันนะคะส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเนยพาคุณผู้ชมมาอยู่บริเวณหน้าบ้านกันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเลขที่ 95/84 ค่ะบ้านเดี่ยวนะคะที่เป็นหลังหัวมุมค่ะขนาดพื้นที่กว้างขวางนะคะอยู่ที่ประมาณ 116.2 ตารางวาค่ะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะแล้วก็มีที่จอดรถเนี่ยจอดรถได้หลายคันมากๆเลยค่ะและยังมีสวนบริเวณรอบๆตัวบ้านอีกด้วยส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ บริเวณโซนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะก็จะมีโซนห้องเก็บของค่ะที่มีการแบ่งเอาไว้เป็นสัดส่วนนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถใช้ค่ะในการเก็บอุปกรณ์สิ่งของต่างๆได้นะคะหรือว่าจะใช้เอาไว้เลี้ยงสัตว์ก็ได้ค่ะอาทิเช่นน้องหมาน้องแมวนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีตะแกรงกรงค่ะที่กั้นเอาไว้เป็นสัดส่วนเลยนะคะรวมถึงด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยบริเวณเสาของตัวบ้านค่ะเราจะมีการซ่อนเอาไว้ให้ด้วยนะคะก็สามารถเก็บของได้ค่ะมีทั้งหมด3ช่องด้วยกันค่ะ สำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีทางเข้าออกได้2ทางค่ะเนยพามาตรงทางเข้าหลักนะคะซึ่งเข้ามาก็จะเป็นบริเวณโซนของห้องนั่งเล่นและห้องรับแขกค่ะซึ่งห้องนี้นะคะก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยค่ะอาทิเช่นโซฟาขนาดใหญ่โต๊ะรับแขกชั้นวางทีวีต่างๆนะคะลึกเข้ามาด้านในของตัวบ้านเนี่ยก็ยังมีบริเวณค่ะให้คุณผู้ชมสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้จะมีประตูบานสไลด์ค่ะซึ่งสามารถเปิดออกมานะคะเป็นบริเวณสวนข้างๆบ้านได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับบริเวณชั้น 1 ค่ะ จะมีห้องน้ำให้ 1 ห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ และสำหรับห้องครัวนะคะ ก็จะมีประตูบานสไลด์ค่ะ แบ่งเป็นสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีการ built-in นะคะ เป็นโซนของเคาน์เตอร์ครัวและซิงค์ล้างจานให้ค่ะ และเมื่อเปิดประตูออกไปนะคะ จะเป็นด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งเราก็มีการต่อเติมไว้ให้ค่ะ มีการปูพื้นทำหลังคา ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่โซนนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนขยายนะคะทำเป็นโซนครัวเพิ่มเติม หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ จะมีประตูบานสไลด์ค่ะ ซึ่งสามารถเดินออกไปเนี่ยบริเวณสวนของตัวบ้านได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับใต้บันไดนะคะ ก็จะมีห้องเก็บของให้ 1 ห้องค่ะ ตอนนี้ชมบริเวณชั้น 1 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเลยขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ เมื่อขึ้นมาบริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะมีทางเดินที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีชั้นลอยนะคะ ที่เหมาะสำหรับจะทำเป็นห้องพระนะคะ วางเป็นโต๊ะหมู่บูชาพระต่างๆได้เลยค่ะ เดินออกมานะคะตามทางค่ะ ก็จะมีประตูซึ่งสามารถเปิดออกมานะคะ เป็นระเบียงของตัวบ้านได้ค่ะสำหรับระเบียงนี้นะคะ ก็มีขนาดที่กว้างขวางมากๆเลย คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดมุมนะคะทำเป็นโซนนั่งพักผ่อน รับลมเย็นๆได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นโซนเนี่ยเอาไว้ตากผ้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พามาชมห้องนอนหลักค่ะ หรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องนี้มีขนาดที่กว้างขวางค่ะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลย อาทิเช่น เตียงนอนถึงขนาด 6 ฟุตนะคะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางทีวีต่างๆ โต๊ะทำงาน สำหรับห้องนี้เนี่ยก็จะมีประตูบานสไลด์ค่ะ ซึ่งสามารถเดินออกไปสู่ระเบียงของตัวบ้านได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมี walk-in closet ค่ะ รวมถึงตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ภายในตัวและความพิเศษของห้องนี้นะคะ ก็คือจะมีห้องน้ำค่ะอยู่ภายในห้องด้วยนะคะ มีอ่างอาบน้ำในตัวค่ะ ห้องนอนที่ 2 และ 3 ค่ะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจะทำทั้ง 2 ห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนค่ะสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ หรืออาจจะดัดแปลงนะคะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับบริเวณกลางตัวบ้านชั้น 2 นะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้ 1 ห้อง มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน Privacy Home อ่างศิลาเริ่มต้นบนถนนสุขุมวิทจากนั้นให้เลี้ยวขวาที่แยกอ่างศิลาขับต่อไปอีก 1.1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอย 14 ขับตามทางไปอีก 1.1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายจากนั้นจุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะรวมไปถึงตอนนี้เนยฝากไว้ด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีค่ะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณจะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรีอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ EP หน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ